สวัสดีครับ โอเค ต่อกิจกรรม รวมพลสวนสนุกสุดฉ่ำ เป็นกิจกรรมที่ยาวนะครับ แต่ถามว่ามีอันที่ยาวกว่าอันนี้ไหมมีนะ ผมเคยทำมาแล้วนะครับ มียาวกว่าอันนี้ด้วยนะ ถ้าใครดูก็น่าจะรู้ ถ้าใครเคยดูผม ตั้งแต่สมัยกรุงศรี <laughs> ไปเรื่อย นี่ตรงนี้ผมไม่อ่านนะ ขออภัยนะครับ อ่านไม่นานหรอก อันนี้ถือว่าสั้นกว่ามั้ง ไอ้เนื้อเรื่องที่แล้วราวๆ36 part นะครับ โคตรตึงเลย แต่ว่าคลิปมันก็ไม่ได้ยาวนะ ถามว่ายาวหลายคลิปไหมก็ยาวหลายคลิปนะ แต่ว่านี้น่าจะสั้นกว่านะครับ แต่ว่า ในตอนนี้มันก็ยาว เพราะว่าช่วงนี้ผมไม่ค่อยมีเวลาไง ในช่วงนั้นผม ไม่ได้ทำงานนะครับ อยู่แต่บ้าน เด็กขี้เกียจนะครับ เราต้องออกมาทำงานทำการนะครับ คนที่เราอาศัยอยู่ด้วย จะรังเกียจเรามากๆกันละถ้าเราไม่มีเงินมีทอง ขาดเราได้ครับ แต่ขาดเงินไม่ได้ ต้องระวัง อันนี้บอกตัวเอง ผมช้ำมาเยอะในชีวิตเนี้ย เพราะงั้นแล้ว อะไรไม่รู้อ่ะ พอแล้ว เสียใจมาก ช่วงนี้ โดนด่าโดนเกลียดทั้งชีวิต ถามว่าชินไหมมันก็เจ็บปวดนะครับ ช่วงนี้ก็ยังเจ็บปวดอยู่เลย ไอ้เหี้ยแม่งเดี๋ยวกูเล่น <laughs> อันนี้มันอะไรเนี่ย ผมก็เริ่มไปเรื่อยแล้วตอนนี้ขอไป <laughs> คุณผู้ชมแม่ง อะไรทีว่าทีไปเรื่อยนะ อ่านเอาเองนะผมไม่อ่านนะเหนื่อย ซัพพอร์ตผมหน่อยก็ไม่ค่อยไหวช่วงนี้ พอได้แล้ว พออะไรอ่ะ อย่าพออย่างนี้10 นาทีต่อมา อะไร เอาไปซะ เป็นสำหรับยักษ์นกยักษ์ เรื่องเล็กน้อยน่า ขอบคุณครับ ฉันรู้อยู่แล้วว่าเชฟ ทำทุกอย่างจะ โอเคทำอะไรนะเมื่อกี้นี้ <laughs> อันแรปเปอร์ฟูกะเลเวล พาราบอล อ้าวไม่ใช่นี่หว่าไก่เหรอ กูก็นึกว่าฟูกะ level up ไม่ใช่หรอ ให้ผู้ช่วย หุ่นยนต์ อ๋อเป็นหุ่นยนต์แล้วเนี่ย โอเควินไม่ใช่เหรอ อ๋อมันรู้พูดอะไรเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวช่วงนี้ขอเดทไถไปนะครับ ช่วงเหนื่อย ช่วงเหนื่อยช่วงเหนื่อย ถึงจะเหนื่อยแต่บางครั้งก็พอได้แล้วเขาจะนะเอเลเซีย ใช่เราต้องพักผ่อนบ้าง เราอย่าตึงมากกว่านี้เลย แล้วตอนขนาดนี้เอาฝากด้วย โอเคหลังจากนี้ก็ฝากด้วยนะ ไปเลย อัปเกรดเวที อัปเกรดเวที มุมนี้ดูดีจริงๆ ถ้าเพิ่มไอเดียสร้างสรรค์ ทำให้เวทีสวยงามกว่าเดิม ไปตกใจหมดเลยว่ามีอะไรมา โอ้ ดูสวยขึ้นเยอะเลยนะใช่ เยอะมาก สวยกว่าเดิมครับสวยจริงๆ ออกแบบได้เร็วไม่เร็วนี่หว่า แล้วก็มี quest ลูกพี่มาแล้ว อะไรอะ เลเวล12นะครับ อุ๊บว่ะ ยังมีอีกว่ะ นายต้องมีเรื่องอยากจะบอกฉันแน่ๆเลยใช่ไหม เธอรู้ด้วยสมแล้วที่เป็นเอเชีย โอ้ย คือซับแม่งเร็วนะ แล้วก็หายเร็วด้วย ตึงเกินว่ะ ใครอ่านทันนะใครอ่านทันนะคุณผู้ชม ใครอ่านทันนะ <laughs> ลองพูดดูดิ อันนี้ยอมใจอันนี้ยอมใจเลย ที่ไหนมาเนี่ย เฮ้ยพี่ทำความ quest ที่ไหน พี่ก็บอกมาบ้างดิ เอาเหี้ย ยังไงวะเนี่ย ติดตามดิ มั่วไปด้วย เอ้า ติดตามก็ไม่มีวะเนี่ย บางครั้งก็ตีนนะเนี่ย อ๋ออยู่นี่ quest monster เต็มเลยนะตอนนี้ เทพีฟูริยา เหี้ย โอ้ยกิจกรรมไม่นี่แม่งเอ้ยตายแล้วกู ปัญหาแผ่นดินไหวอันใหม่ โอ้ย อันนี้ยาก โอ้ยยังไงดีอ่ะ <laughs> โอ้ย เอาหมี หมีอยู่ไหนอ่ะอ๋ออยู่นี่ หนีหาหมีไปจ้ะ ขึ้นข้างบน ยังไงเขาเนี่ย ไปถูกต้องนะ เราใหม่อีกทีดีกว่า จะพูดแบบนั้นก็เถอะนะ เอาขึ้นไปตรงนี้ก่อนไหม นี่ เอีย ได้อีกหนึ่งรอบอ่ะ หนึ่ง เฮ้ย แล้วตรงนี้ยังไงอ่ะ ให้วงมันแคบกว่านี้ไม่ได้เหรอ ตายแล้วกูแบบนี้ ต้องอย่างนี้ก่อนไหม จึ๊บ แล้วก็ขึ้นมา อะจึ๊บ อะจึ๊บ ได้ก็เหี้ยแล้ว ไอ้สัส มันเดิมเปรียบเลยอ่ะ โอ้ เดี๋ยวผมไปดูสเลยก่อน เรียบร้อยครับ ติดลูปเดิม ไปไหนไม่เป็นนะครับ โอ้ ผมบอกตรงนะ มันทำยังไง อันนี้คือพูดถามเหมือนแบบคนโง่เลยอ่ะ มันทำยังไงนะครับ คุณให้ผมเล่นยังไงก่อน ดูดิ คือคุณหาเรื่องผู้เล่นมากอะ กิจกรรมเนี่ย บอกเลยกูให้แม่ง0คะแนนนี่ กิจกรรมเหี้ยนี่ เนี่ยมันทำยังไงวะ เนี่ย แม่งงงนะ เนี่ย คือแล้วคุณจะทำให้มันเหลือหนึ่งยังไงอ่ะ ใช่ไหม แปลกมากอะ มันทำยังไงวะ ต้องเอาอะไรมากันหรือเปล่า ผมถามคุณหน่อยที่คุณสร้างเนี่ย คุณต้องการอะไรอ่ะ วางต่อไม้ คุณให้ผมเล่นยากเกินอ่ะ ดูดิ เนี่ยใครจะเล่นผ่านวะ ลองทำแล้วเป็นคุณผู้ชมเล่นผ่านไหม หรือว่าผมโง่อะ ยังไง อย่างนี้เหรอ ก็ยังไม่ได้อยู่ดีนะครับ คุณดูตอไม้นะคราวนี้ อ๋อไม่สามารถเปลี่ยนนี้ได้โอเค เนี่ยผมตอไม้ออกนะ เหลือสอง ไม่นับว่ะ คุณผู้ชม เหมือนเดิมครับ ค้างคาไว้ก่อน เดี๋ยวผมเข้ามาทำแล้วกัน ที่นี่เจาะลอง หรือใครช่วยผมได้ก็ ช่วยหน่อยนะครับ ผมเล่นไม่เป็นจริงๆคุณผู้ชม โอ้ แม่งเล่นยากมาก แต่ละอย่างเนี่ยมันให้เราอ่ะ กูก็หมดคำจะพูด ตอนแรกกูเล่นผ่านได้ไง กูยังไม่รู้เลยเนี่ย ผมเล่นผ่านแล้วตอนนั้นเพราะอะไรฟุกหรืออะไรวะ งงเนี่ย เล่นเองงงเองเนี่ย อยู่เหมือนเดิมไหม โอเคเดี๋ยวไป part หน้าเลย จะร้องไห้แล้ว กันที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์ subscribe นะครับ